สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปมานานแสนนานแล้วนะ คือตอนนั้นอ่ะ ตอนที่เค้กถ่ายคลิปไปแรกๆประมาณ6 ขวบ แต่ว่าตอนเนี้ยวันเกิดเค้กก็ผ่านมาแล้ว7 ขวบแล้วนะคะ ก็คือ ปากกาที่เค้กเล่นหนูอ่ะจริงๆนะมันเป็นปากกา แต่ว่าอันเนี้ยเป็นปากกาประดิษฐ์เองเค้กอันที่เค้กถ่ายอยู่ก็เป็น แท็บเล็ตนี่แหละ คือหลังจากที่ห่างหายกันมานาน เพราะว่าหนึ่งเลยคือตอนนั้นอ่ะ คือเค้กก็จะกลับมาถ่ายคลิปอะไรตามปกติ และมันหวีด มันติดอยู่ตรงนึงคือเค้กอ่ะจำรหัสไม่ได้ คือแล้วอย่างเนี้ยเค้กก็เลยต้องไปย้ายผ่านจน เค้กก็เลยต้องหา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 แล้วก็หาไปอีก ยาวๆเลย พอหาเสร็จปุ๊บ สรุป คือพ่อเค้กเคยบอกกับคนหนึ่งไว้ ก็เป็นรหัส iPad อะแต่ว่าพ่อเค้กเนี่ย ลืมว่าบอกกับใครบอกกับเขาไว้
ฮัลโหล
และทีเนี้ย
เออเจอกี่โมง ได้กี่โมง ก็ต้องพาแหละอยู่เนี่ย
ค่ะและทีเนี้ย
มันอยากไปจะตาย
จะถ่ายคลิปอยู่
ตลาดเลียบด่วนอยู่ตรงไหนก็เวลาเดี๋ยวก่อนนะ เลยไปหน่อยใช่ไหมเลยแยกตรงกม5ไปยูเทิร์นตรง
โอเค
มันจะมีจุดยูเทิร์นตรงแยกที่ไปนวลจันทร์อ่ะ
แล้วก็เริ่มเลยคือวันนี้เราจะถ่ายคลิปเร็วไปหน่อยเพราะว่าเค้ก มีนัดไปจะไปเลียบด่วนนะคะ
นั่นแหละยูเทิร์นแล้วก็มาแล้วก็ชิดซ้ายแล้วก็ชิดซ้ายไปเลยเดี๋ยวถึงเลียบด่วนแล้ว
โอเค ก็เริ่มกันเลย
ถ้าไปตรงนั้นก็ถ้าผ่านตรงผ่าน
วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูแอปใหม่ที่เราเพิ่งโหลดมาเองก็คือแอปนี้
ที่มันจะยูเทิร์นไป ขึ้นไปสาขาบางนา
โอ้ยที่จริงก็โหลดมานานแล้ว แต่ว่า
นั่นแหละต้องไปยู
ไม่ได้รีวิวเลย
เทิร์น ตรงแยกที่เป็น เออที่เป็นแยกไปตรงนวลจันทร์อ่ะ
ยังเล่าเรื่องนั้นไม่จบแล้วทีเนี้ย พอคลิปไป เครื่องมันก็หาย แล้วทีนี้
เออเออเออ
YouTube มันก็ยังอยู่แหละนะทุกคน
เออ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 
YouTube ยังอยู่ไม่หายไปไหนเค้กก็เลยมาหายคน แล้วทีเนี้ยเค้กก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้ถ่ายจนถึงแบบวันเกิดยังไม่ได้ถ่ายเลย ใช่ ก็ คนหล่อเนาะ จำรหัสไม่ได้แล้วแหละเค้กก็จำไม่ได้นะเพราะว่าเค้กไม่รู้เพราะเค้กอะจะไม่บอกนะ นี่คือรูปนะที่เค้กแต่งก็มันเป็นแอปทุกคนน่าจะรู้จักนะ เหมือนแอปนี้แหละคล้ายๆเลย แต่ว่าไม่มีตัว I ค่ะ ไม่มีตัว I นะคะวันนี้เราก็จะมารีวิว เอาง่ายๆอ่ะ คือแผนนะที่เค้กจะมารีวิวอ่ะ คือ ทำไงทุกคนเห็นไหม
อืม อืมเป็นตาแซ่บ
คือเดี๋ยวเมื่อกี้เคไปเติมน้ำมา เพราะว่าสูตรเนี้ย มันใช้จากตรงนี้แล้วก็น้ำก็ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร
เป็นตาแซ่บหลาย
รหัสใหม่ต้อนรับรหัสใหม่ตะมือปือ ที่เป็นบ้าปะเนี่ย <laughs> รหัสใหม่ก็เฮือละ วันนี้เราก็จะมารีวิวรหัสใหม่ตัวใหม่เพื่อนใหม่ ไม่ใช่เพื่อนใหม่หรอก อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนใหม่หมดเลย ตอนนี้มีอยู่ประมาณ อยากให้ดู